สวัสดีครับ
เหนื่อยไหมพวกพี่
เหน็ดเหนื่อยมากแซ่บพี่ แซ่บแล้ว
เจ๊
ชั่วโมงครึ่ง
เออ
ครับ
ไปนะ
ครับผม
อะค่ะ Lazada สิบเอ็ดสิบเอ็ดค่ะ
Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด ครับผมบอกเลยว่าอยู่ข้างคนถูกถูกกว่าแน่นอนครับ Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับผมมีคูปองส่วนลดสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทครับผมส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำและแน่นอนนะครับว่าการันตีความถูกครับ
ตอบโจทย์พี่เหมือนกันเป็นสายช็อป
ใช่ครับ ก็ช้อปปิ้งอยู่แล้ว แล้วก็ช้อปปิ้ง Lazada ตลอดครับผม ปีนี้แคมเปญใหญ่สุดของ Lazada เลย สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับผมก็อยากฝากทุกคนให้ไปช็อปกันนะครับ บอกเลยว่าคุ้มจริง ๆ แล้วก็ส่วนลดเยอะจริง ๆ ครับผม ถูกกว่าอยู่ข้างคนถูกแน่นอนครับ
อืมสำหรับกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้าง
กิจกรรมวันนี้
ใช้พลังแค่ไหน
ใช้พลังหมดแล้วพี่ เสียงแหบแล้ว
เออตอนแรกคิดว่าจะขนาดนี้ไหมคะ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ คิดว่าจะแบบโอเค ใสๆแบ๊วๆพอเจอของจริงก็คือ
อ่า
ทุกคนก็คือเอาเป็นเอาตายกันมาก
อ่า
อ่าเขาใช้เขาใช้หลายศาสตร์มากเมื่อสักครู่
แต่ไม่ ครับ หลายศาสตร์มากคิดแทบไม่ทันแล้ว ตอนนี้ก็คือแบบว่าจะเป็นลม
อ่า จริงๆเรามีอะไรจะบอกถึงหัวหน้าทีมฝั่งนู้นที่เขายกมาทั้งคณะมาเลยคณะวิทยาศาสตร์คณะ
เริ่มปวดหัว
อ่าเขามีสูตรเศรษฐศาสตร์ด้วยนะเมื่อกี้เขา
ก็คือต้องยอมใจเขา เขาไปทำแบบว่าสคริปต์แยกมาเลยนะ
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
เขาไม่ทำสคริปต์ตัวเองนะ ที่เขาอ่านเนี่ยก็คือสคริปต์แยกที่เขาเขียนมาเอง
ในมือถือ อ่า
เออ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าแบบ fair game เจอกันงานหน้าเถอะพี่เต
อ่าฮะ เออลูกทีมเราล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
เออ
ตอนก่อนก่อนที่จะเริ่มอภิปรายเรากังวลคนไหนสุด
ไม่กังวลไม่กังวล แต่ว่ารู้สึกว่า คือตอนแรกเนี่ยมั่นใจว่าทีมเรามาเพื่อแบบมาเพื่อชนะแน่นอน
อ่า
พี่เกดไม่ได้มาเล่นๆ
อ่า
เออ สรุปแล้วพี่เกดไปไหนแล้ว
พี่เกดเหนื่อยแล้ว สรุปก็คือโอเค แพ้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าแบบเราชนะใจทุกๆคนแน่นอน
เอ
เออ
เออแล้วอย่างทีมนู้นก่อนที่จะอภิปรายเรากังวลใครนอกจากพี่เตแล้ว
อ
เรากังวลใครจะน่าจะเป็นแบบว่าพิมวสุ
เออ
อ่า
เพราะว่าน้องพิมวสุแบบค่อนข้างจะเป็นแบบเด็กที่สุดแล้วก็ active ที่สุด
อ่
อ่
เออ
า
า
แต่ว่าเห็นแล้วก็เฉยๆอ่ะ
อ่ากังวลเอเอไหมคะ
เออ
เอเหรอครับเป็นกำลังใจให้เอเสมอ
เออ
พี่พี support เอเสมอ
เออ
อ่าได้ร่วมงานกับน้องๆบัสเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ได้มีโอกาสร่วมงานน้องๆบัสหลาย ๆ งานแล้วครับผมก็พอมาวันนี้กับ
ค่ะ
Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด ด้วยก็รู้สึกว่าสนุกมาก ๆ ครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทุกคนอาจจะไม่มีใครได้เห็นกันหมายความว่าไม่เคยมีใครแบบเห็นมาก่อนที่เรามานั่งดีเบตกันอะไรอย่างงี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีมาก ๆ ครับผมแล้วก็
เหมือนพี่ยงส่งมาให้เรา train นะ
อะไรนะ
ส่วนพี่ยงส่งมาให้เรา train
เขาส่งมาให้เรา train
พี่ยงส่งมาให้เรา train บอกเลยว่า เองต้องไปฝึกอีกเยอะค่ะพี่ยง
หมายถึงพี่ยงเลยน้อง
หนู
หมายถึงหนูต้องไปฝึกอีกเยอะ
อ่า
ได้เดี๋ยวพี่จะรับดูแลมาคริสให้เป็นพิเศษพี่ยงอ่า
อ่า ยังคงน่าเอ็นดูเสมอ
น่าเอ็นดูเสมอครับก็รักรักน้องแบบรักน้องเท่ากันทุกคน
อ่าแต่
แต่อาจจะสนิทกับมาร์กไงช่วงหลังๆอ่ามีโอกาสได้เจอกันแบบว่าคุยกันเยอะครับผมน้องขุนพลพี่ก็รัก
อ่าฮะ อ่า
น้องไทยพี่ก็รัก
อ่า
น้องเน็กพี่ก็รัก
โอ้โหหลายคนนะ
อีกนิดจะหมดจะครบแล้วพี่พี
เกือบครบแล้วสิบสองคน
จริงๆดูแลยากไหมกับน้องๆสิบสองคน
เออ
น่ารักมากครับน่ารักมากไม่ดูแลยากเลยแบบไม่มีใครดื้อเลย
เออ
ไม่ดื้อเลย
ไม่ดื้อเลย
ปวดหัวมะปวดหัวมะ
ไม่ปวดหัวเลย
เอ อ
เออ
แบบทุกคนแบบน่ารัก
เออ
เป็นกันเอง
อ่า
เออ
น่ารักครับน่ารัก
อันนี้คือจากจากใจเลย
จากใจน่ารักเขาเป็นคนน่ารัก
ดูหน้าก็รู้แล้วจริงใจจะตายไปอ่ะ
น้องนั้น ไม่กังวลเลย
เออ
เออ อยากจะไปทำกิจกรรมวันหนึ่งกับพวกเขาสิบสองคนมาพร้อมๆกันนะ
อ่า
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปครับผมก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นแบบอะไรที่แบบสนุกดีครับได้อยู่กับน้องๆได้รู้สึกว่าแบบเหมือนแบบได้ย้อนวัยไปอีกครั้ง
อ่า อ่าทำหน้าที่พี่เลี้ยงอะไรแบบเนี้ย
เออ
ทำให้พี่เลี้ยงน่ารักครับ
คิดว่าใครเลี้ยงง่ายสุด
อ่า
ใครเลี้ยงง่ายสุดเหรอครับ น่าจะเป็นน้องเอ
อ่า
น้องเอน่าจะเลี้ยงง่ายสุด
อ่า
เพราะว่าน้องเอแบบว่า อะไรก็ได้ครับพี่
อ่
เออ
ถามอะไรก็ครับ
า
อ่
อ่า
แบบเอชอบไหมครับ
า
ไม่ชอบหรอครับ
อ่า
อ่า
ดูเหมือนเรากลัวๆเก่ง
ครับอย่างเดียว ครับอย่างเดียวครับผม
อ่าแสบ
ๆอ่าแล้วใครยากสุด
แสบสุดนะฮะ
เอ่อน่าจะน้องมาร์ค
อ่า
มาร์คตื่นหน่อย
อ่า
มาร์คชอบไหม
อืม
หลับ
ไหวไหมคะ
คิดว่าไหวอยู่ครับ
<laughs> ไหวอยู่เหรอ
เราดูเรื่องชอบแต่ละคนก็คือสุด
<laughs> แต่ละคน
น่ารักน่ารักครับผม
สุดแต่ละทาง เออถามถึงเรื่อง vlog ที่กับขุนพล
ครับ
เป็นยังไงบ้างกับคำถามแต่ละคำถามเหมือนพี่พีพีก็ไปไม่ถูกเหมือนกันกับที่น้องถาม
ก็คือน้องขุนพลแบบว่าโตเร็วมากแล้วพี่พี่ก็ตามไม่ทันเลย
เออ
ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องความลงความรัก
เออ
พี่จะไปตรงไปตอบอะไรเขาได้ไปตรงไปตอบความลงความรัก
เออ เดี๋ยวไปต่อไปต่อ เออ
เออเขาบอกว่าเขาหล่อขึ้นเราว่ายังไงเราไม่
ครับผม เขาหล่อขึ้นเขาหล่อขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าพอได้ทำงานกับเขาแล้วแบบเหมือนเขาโตขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นแบบอีกเคมีนึงแล้วก็รู้สึกว่าเออน่ารักประทับใจที่แบบได้มีโอกาสร่วมงานกับน้อง
อะไรทำให้รู้สึกว่าเขาโตขึ้นคะ
เออ
น่าจะด้วยประสบการณ์มั้งครับรู้สึกว่าแบบเหมือนพอเขาทำงานมาหลายๆงานมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบกล้ามเขาดูใหญ่ขึ้นนิดนึง
อ่าอ้อมสัมผัสมาแล้ว
เออ
ไม่ครับมันแบบเห็นด้วยตาเปล่าเลยยังไม่ทันได้โดนเลยก็รู้สึกว่าอุ้ย
อ่าฮะ
เออ
มันดูแน่นขึ้นแ
เออเพราะ
เออ
บบตัวใหญ่ขึ้น
อ่าเพราะใน vlog เขาจะแบบรีวิวว่าเออผมเปลี่ยนไปยังไงบ้างผมโอเคขึ้นไหมอะไรเงี้ยพี่พีพีตอบไม่ค่อยจะแบบเต็มปากเต็มคำ
เอ่อเปลี่ยนทุกอย่างไปในทางที่ดีขึ้นอ่า
อ่า
รู้สึกไงภาพมันออกมาหลายคนจิ้นแบบว่าย้อนกลับไปตอนที่เราร่วมงานกันแรก
กลับมาจีน
ก็ดีใจครับที่แบบเหมือนหลายๆคน remind ถึงแบบแปลรักฉันด้วยใจเธอด้วยแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่แบบเหมือนทุกๆคนแบบให้การ support เพลงนี้ดีมากๆขอโทษละกันครับผมก็รู้สึกว่า ก็ happy มากๆกับ feedback ที่ได้รับมาครับแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบว่าได้แบบเหมือนได้ไปเที่ยวกับน้องขุนพลด้วยแล้วก็ได้พี่ยงกลับมากำกับ เอ็ม วี ตัวนี้ให้ด้วยครับ
คนพยายาม cap moment ต่างๆเยอะเลยเหมือนกันพี่เป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็ ก็ไม่รู้สินะ
อ่า
พี่ก็ต้องเล่นไปตามบทบาทนะครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่เล่นไปตามบทบาท
เอาที่ไป vlog นี่คือบทบาท
บทบาทเมื่อกี้ที่พูดทั้งหมดก็คือบทบาท
นักแสดงท่านหนึ่ง
เออความจริงคือพี่ก็คือแบบไม่รู้จะพูดอะไร
อ่าพอสั่งคัดแล้วมันก็หยุดเลยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
หยุดเลยเดี๋ยวเดินออกไปปุ๊บก็เป็นอีกคนแล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ออกไปปุ๊บพี่ก็กะว่าจะกลับบ้านไปสวดมนต์เลย
อ่าธรรมะธรรมโม
อ่ะส่งบทสวดมนต์มาเลยตรงนี้
สาธุเออ อ่ะจริงๆเราเราเราเห็นน้องๆบาสเองแม้ก็ทุกคนเองเขาเขาได้เติบโตในเส้นทางศิลปินเยอะมากๆเลยเหมือนกัน พี่เองรู้สึกยังไงบ้าง
โหดีใจมากๆครับ ก็รู้สึกว่าเห็นน้องๆตั้งแต่รายการ เจ็ดแปดเก้า Survival แล้ว แล้วก็ไม่ใช่แค่น้องๆวง BUS วง DICE ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเออพอน้องๆได้แบบว่ามา perform จริงๆ ได้มีโอกาสดูน้อง perform ด้วย ได้ไป support น้องๆที่เชียงใหม่มาด้วย ก็รู้สึกว่าเออน่าประทับใจมากๆ แล้วก็พี่ว่าพี่พี่ภูมิใจในตัวน้องๆมากๆนะครับทุกคนเลย ภูมิใจแทนพี่ยงด้วย ภูมิใจแทนแฟนๆด้วยที่เหมือนว่าเขาได้แบบว่ามาดูศิลปินที่ที่มี passion จริง ๆ แล้วก็ทุกคนเก่งแล้วก็มีความสามารถครบด้านจริงๆครับ
จริงๆพี่ยงเขาใช้ทฤษฎีหนึ่งในการสอนนะสอนพีพียังไงสอนแบบอย่างนั้นไหมหรือว่าคนละอย่างเลย
ก็ไม่รู้ว่าเขาสอนยังไง แต่ว่าเขาก็เขาก็ พี่ว่าทางพี่ยงอะไรเงี้ยเขาก็จะเคารพในตัวเด็กเสมอ แล้วก็ เขาก็จะให้ space เราในการแบบว่าไม่ว่าจะ input ทุกๆอย่างลงไปในสิ่งที่เราจะทำไม่ว่าจะ เอ็ม วี ด้านงานแสดงอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าพี่พี่ยงเขาแบบว่าค่อนข้างฟรีในเรื่องนี้มากมันคงเป็นจุดนี้มากครับที่แบบมันเลยทำให้แบบเด็กๆทุกคนแบบว่า enjoy กับการทำงานมากๆ แล้วก็มีผลงานที่ดีออกมาให้ทุกคนได้ดูกัน
มันมีสิ่งที่เขา fix กันไหมคะว่าแบบว่านี่คือคำสอนที่เราควรจะต้องทำเสมอๆในฐานะศิลปินเอง
ที่สิ่งที่ สอนทุกรุ่นมาอย่างเงี้ย
เขาก็สอนพี่เยอะนะ แต่พี่ก็ไม่ค่อยทำ
อ่า แล้วจำได้ไหมจำได้
ทำบ้างไม่ทำบ้าง
จำได้ไหม
ครับพอจำได้เลือนๆเลย
<laughs> น่าภูมิใจ
น่าภูมิใจ ผลผลิตที่น่าภูมิใจของพี่ยงค่ะ
อ๋อยกเป็นยกเป็นยกเป็นอย่างเงี้ยเหรอ อันสุดท้ายแล้วอากาศหนาวแล้วยังเหงาอยู่ไหมคะลูก
อากาศหนาวแล้ว ค่อนข้างร้อนนะ
แต่เราใส่ชุดมาให้เกียรติที่เออ
เห็น เห็นกรมอุตุบอกว่าเข้าหน้าหนาวแล้ว
เออ
ประหลาดใจมาก ประหลาดใจมาก แต่ว่า ก็ยังหนาวใจอยู่นิดหน่อย
อ่า
หนาวหรือเหงา
หนาวด้วยเหงาด้วย
เออมันต้องมีวิธีแก้เหงายังไง
เอ่อวิธีแก้เหงาเหรอครับ อยู่กับคนที่เรารัก อยู่กับครอบครัว
อ่าแต่ถ้าคนที่เรารักไม่อยู่จะต้องทำยังไง
เอ่อ สวดมนต์ ทำบุญ ทำงานเยอะๆ ผู้จัดการชอบให้รับงานเยอะ
เออแต่ว่าเขาดาวนี่ก็คือ
ๆ รับงานเยอะๆ
ทำงาน
เขาดาวเหรอครับ จะเล่นกับใครอ่ะ
หรือไปเจอกันที่ต่างประเทศ
งงไปหมดแล้วเนี่ย สรุปเรื่องไหนนะครับ
เรื่องไหนกันแน่
มีมีที่ต่างประเทศด้วยอันหนึ่งครับผม มีที่สิงคโปร์ครับ แล้วก็ที่ไทยก็มีด้วย แต่เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับว่าเอ่อจะไปขึ้นที่ไหนแล้วก็ขึ้นกับใครครับ
อ่า
กินก็ไปด้วย
อยู่ดีก็ไปด้วย
เขาบอกรอติดตามพี
เอ่ อ
เล่นกับบิวกิ้นอีกแล้วเหรอเนี่ยห้าปีแล้วมั้งกับเธอเนี่ย
เบื่อเหรอทำหน้า
เบื่อแล้วเมื่อไหร่เธอจะกลับมาเนี่ย
บอกฉันหรือบอกบิวกิน
บอกบิวกิ้น
เออ
รอเคลียร์งานเต็มไปหมดแล้วเนี่ยเธอ
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากกดวันนี้
ได้ครับ ก็ไปกดกันได้เยอะ Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับผมย้ำแบบโปรโมชั่นกันอีกทีว่า คูปองส่วนลดสูงสุด หมื่น บาท ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำและการันตีความถูกแน่นอนครับ Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด ครับ
เอ๊ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ